โอ้ขับรถยังไงเนี่ย
ขับรถยังไงเนี่ยชนคนอื่นน่ะ
ขอขอ
โอ้โหผู้หญิงซะด้วย
ผู้หญิงด้วย
ขอโทษขอโทษค่ะพี่รถพี่เป็นอะไรไหมคะ
ขอโทษแล้วได้อะไรขอโทษเลย
โอ้โหชนตูดผมขนาดนี้
เคลียร์ก่อน
ค่าเสียหายผมจะยังไงครับเนี่ย
อ่า
หนูมีเท่านี้ค่ะพี่เอาไปก่อนได้ไหม
โอ้โหร้อยเดียวโอ้โห
รถผมคันเท่าไหร่คุณอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
โอ้โห
คุณอะไรเนี่ย
ไม่ใช่จักรยานนะครับ
อันเออ อันนี้ค่ะ
อะไรเนี่ย AirPods
เพราะ
กี่บาทไม่กี่บาทเนี่ยโอ้โห
นี่คุณมันเงินแค่ ไอโฟน
ไอโฟนยังมันนี้ไม่ได้หรอกโอ้โห
ไม่ได้ไม่ได้คุณ
ดูสภาพรถผม
ผมรถผมพังเยอะเลยคุณขับรถ
เออ เฮ้ย ไม่ได้โอ้ถึงคุณจะเป็นผู้หญิงมาเอาของล่ออย่างนี้ไม่ไม่ได้นะ
นี่ มันไม่ใช่นะคุณคำผิด
มันไม่ใช่นะ มันมันก็ไม่เออมันไม่ค่อยหรือเปล่า
อืมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อะไรของคุณเนี่ยคุณเคลียร์ผมไม่รู้
หนูหมดตัวแล้วค่ะพี่
อยากอยากจะโดนไหม
เออคุณทำอย่างนี้หัวผมโอ้โห
ไปโรงพักกับผมไหม
อันนี้ค่ะ
หัวร้อนเลย เฮ้ย
ไม่เอาก็ไม่รู้แล้ว
โอ้โหเอาคืนไปเลยอย่างเงี้ยโอ้โห
โอ้ แล้วก็ไม่บอกแต่แรก
โอ้โห
เอาไปเลยของห้องนี้มันไม่จำเป็นนะคะ โอ้โหนี่
โอ้โห ของแท้ดิ้โอ้โห
โอ โอ้ขอบขอบคุณมากครับผมขับขับรถไปดูเองเราจอดไม่ระวัง
ผมไม่เป็นไรนะครับคราวหน้าระวังระวังหน่อยนะครับ
นะฮะโอ้ผมผมผมผิดเองแหละโอ้ให้แต่
โอเคนะโอ้โห
ค่ะ
แรกก็จบแล้ว
ค่ะค่ะ
อ่าไป
ขอบคุณค่ะ
โชคดีนะโชคดีครับ
ค่ะ